ที่แท้เป็นแบบนี้ ขุดโพสต์เก่าแม่ตั้งแต่ปีที่แล้วถึงรู้ที่มาฉายา เก้า500 ทนายเจมส์ทนายคนดังที่เข้ามาช่วยให้คำปรึกษาน้องเก้าเกริกพลกรณีดราม่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเรื่องการแบ่งผลตอบแทนการร่วมงานในเพลงดังเลิกคุยทั้งอำเภอและปมการแบ่งเงินเวลาไปออกรายการที่น้องเก้าบอกว่าได้แค่500 บาทล่าสุดทนายเจมส์โพสต์ที่มาฉายา เก้า500 ว่าที่มาของฉายา เก้า500 มาจากคุณแม่นี่เองน่ารักมากครับพี่ตั้งให้ใหม่นะต่อไปนี้เรียกเก้า500 ล้านวิวพลังแห่งความดีความกตัญญูความซื่อสัตย์ต่ออาชีพและแฟนเพลงจะพาน้องไปถึงเส้นชัยในอนาคตอันใกล้นี้ครับพร้อมกับแชร์โพสต์ของคุณแม่น้องเก้าเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมปีที่แล้ว 2562 ที่โพสต์ภาพลูกชายไปออกรายการดังกับลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นร้องเพลงพร้อมแคปชั่นว่ามาแล้วค่ะหนุ่มน้อย500 บาท ซึ่งภาพนี้เป็นภาพรายการดังของหม่ำจ๊กมกงานนี้สาวเจนนี่ว่าไงเมื่อเรื่องนี้รู้กันมาตั้งนานแล้วแต่ไม่มีใครอยากพูด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ